มาจำวัดจะขึ้นแล้วค่ะ
มาได้ขึ้นสองนี่
ขึ้นที่สอง
มาซอยงานเพิ่น
ขึ้นที่สองบ่ท่านนอน
สินอนมื้อแลงนี่ล่ะ
ขึ้นที่สอง
แม่น
ขึ้นที่แรกฝันดีว่าติปู
ๆก็ฝันดีนี่ล่ะ
นี่ละได้ตัวนี้ละติปู
ได้ตัวนี้
มานอนอยู่นี่
เดี๋ยวขออนุญาตถามปู่ก่อน
มานอนอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามปู่ ปู่ธุดงค์มาแต่ไสเนี่ยก็ล่ะปู่
สว่างนี่อำเภอ
สว่างแม่นบ่ครับ
สว่าง อำเภอสว่างแดนดิน
อืม
อำเภอสว่างแดนดิน
บ้านหนองทม
ครับสิมาจำวัดอยู่ทางพี่บ่ปู่บัด
สิมาอยู่นำพระครูเพิ่น
โอ้
พระครูมนตรีนี่
ครับผม
ผู้เพิ่นเป็นเจ้าวาดเพิ่นบ่มีพระก็เลยสงสารเพิ่น
ครับผม
ก็มีพระอยู่หั่นสองรูป สามรูปสี่กับนี่ล่ะ
ครับ ครับ
<laughs> สี่กับนี่ล่ะก็เลยจะมาขอจำนำเพิ่น
ค่ะ
คันได้ข้าน้อยได้ยินว่าปู่นี่ไปทางหนองคายอยู่บ่ครับ
ไปกันนี่ละไป
ว่างวดที่ผ่านมาหั่นบ่ปู่
ไปกับครูบาเพิ่นนี่น่ะเจ้าไร่เจ้านาเพิ่นนี่
โอ้ ครับผม
เจ้าวัดเพิ่นนี่ล่ะบ่แม่นไร่นาดอกคันว่าไร่นาก็บ่แม่นบ่เฮ็ดนาก็บ่แม่นเขา
ครับ
เป็นที่ดินวัดของเก่าของแก่เพิ่นให้ เขียนออกไม่ออก
งวดที่ผ่านมานั่นปู่ไปให้ทางหนองคายให้ตัวใดปู่
ให้9779โอ้ย
97
9779
9779เข้าทั้ง89พร้อม
เข้าเทิงเข้า
8998โอ้ย
เขียนเราไม่ออก
จ้ะกำลังสิเขียนค่ะปู
มันสิอาจารย์เขียนให้แล้ว
ได้ยินข่าวว่าถูกหมดบ้านที่ ปู่
ให้แล้วมันสิบ่ออกคันให้จากปากแล้วสิไปเขียนมันสิบ่ออก
ค่ะ
เจ้ามันผิดคู่
เจ้าค่ะ
เว้าตามภูมิเพิ่นนี่มองนี่ศักดิ์สิทธิ์นี่เฮ็ดนาก็บ่มันเข้าดอก
ปู่เป็นเลขนิมิตคือจังใดปู่คือปู่นั่ง
เรียกนั่งออก
บ่แม่นฝันบ่แม่นหยัง
บ่ นั่งได้สิไปนอนหลับ
นางซืออยู่ภูมินี่แม่นบ่เจ้าค่ะ
นั่งสมาธิ
อืม
ว่าหมองนอนเรียกนั่งสมาธิเอา
ครับ
ภูมิเพิ่นเป็นจังไดค่ะปู่
ภูมิแข็งว่ะ
แข็ง
ภูมิแข็งมีแต่พวกปูพวกของเก่าของแก่ว่าอยู่ในนี่
โอ
ค่ะ
้
คันผู้บ่แข็งนี่ไหลตายสิเว้าสู่ฟังเลย
อืม
โอ
คัน้ผู้บ่แข็งนี่เสด็จตายโลด
ครับ
อันนี้ก็คืออย่างปูโสดปูพิบูลก็อยู่นำ
คันจิตบ่แข็งนี่
ตายไหลตายเลยเสด็จตายเล้ย
โอ
หักคอตายเลยอยู่นี่
ค่ะ
อืม
เว้าก็สิว่าตัว เราเลยบ่อยากเว้าไปหลายเว้าไปหลายบ่ฟัง
จ้ะ
เจ้าค่ะ
เพิ่นให้จังซี่ล่ะตามเพิ่นให้
ครับ
เพิ่นให้021 021
021ว่าติปู่สิได้ใส่สายาปู่ว่าจังไดน้อเจ้าค่ะ
แม่น เอาหลวงพ่อน้อยก็ได้ดอก
หลวงพ่อน้อยเนาะ
หลวงพ่อน้อย
เออนี่ล่ะ
หลวงพ่อน้อยนี่วัด ดงย่าง
ค่ะ
พรพิบูลเพราะว่าสิได้อยู่นำเพิ่นปีนี้เพราะว่า
ครับผม ครับ
หลวงพ่อน้อย
นั่งอธิษฐานเบิ่งแล้ว
อืม
อยู่นำเพิ่นไปจังดอกเพราะมัน วิทย์หยังก็ได้มาแล้วเพิ่นว่าปีหน้าเพิ่นยังสิขึ้นไปทางพู้นอำเภอเพ็ญพู้น
เป็นบุญญาวาสนาข้าน้อยเจ้าค่ะปู่ที่ได้มาเห็นปู่
ครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
งวดแรกเจ้าค่ะ
เอาลองดู
ขอ เพิ่งบุญบารมีปู่นี่ละ ขอโชคขอมานน้ำปู่
มันเป็นจังซี่ล่ะ
จ้าตัวใดก่อนเจ้าค่ะปู่
021 021
0 2
1
1โคโล
โคโล
ตัดเลนได้นี่เนาะปู่
แล้วไปแล้วไปนั่นแล้วไปแต่เพิ่นตามความนิมิตเป็นจังซี่
ค่ะ
ครับผม
ความฝัน คือยังซี่เนาะลอยต่อลอยเนาะกับจีไฟลอยน้ำเนาะ
ครับผม ครับผม
มันเป็นไปได้เป็นไปบ่ได้
02
ครับ
เจ้าค่ะ
แต่97 79มันยังเป็นไปได้มันออกอีหลี
อืม
เจ้าค่ะ
อืม
นี่ล่ะ
อัน9779ปู่ก็นั่งเอาบ่ปู่
เรียกนั่งเอา
โอ้มีแต่เลขนั่งเอา
เรียกมาต่ำสมองเลย
ครับ
มาต่ำทับสมองนี่
ค่ะ
ในต่ำทับสมองนี่คือในต่ำสินในหัวนี่
อืม ครับ
เลยให้เขาเขียนให้เขาเห็นอยู่บ่เชื่อก็ไปถามมันก็ได้
ครับผม
เขาเจ้าบ่ได้ซื้อผู้เขาเชื่อก็ซื้อเขาก็ได้ นั่นล่ะไปตัวเดียวเขาโลออกบ่ออกก็ บ่ได้ว่ากันเพราะว่าสิฝอยเลยนะ
ค่ะ
เจ้าค่ะ มันเป็นเพียงแนวทางเนาะปู่เนาะ
แต่ภูมิเพิ่นดีเด้
เป็นเพียงแนวทาง
ภูมิอยู่นี่ภูมิอยู่นี่ดี ภูมิอยู่นี่ดีที่ก็สิได้ปัญญาได้ความรู้เพราะว่าของเก่าของแก่หลาย
งวดนี้งวดที่ใดกบจ้าปู่
งวดที่3
งวดที่3บอกถูกมาแล้ว2งวด
สองงวดแล้ว
ค่ะ
<laughs> สองงวดนี้งวดนี้คันออกตัวนี้ก็แม่นที่3ปล่
อ๋อ
อยก็ปล่อยให้แต่ญาติโยมผู้เดียว
ค่ะ
คือว่าอำเภอพรพิบูลนี่มีผู้เดียวโอพิบูลรักษ์มีผู้เดียวมา นอกนั้นบ่เป็นคนบ่ค่อยเว้านะเว้าน้อยต่อยหนักนะ
ค่ะพูดน้อยแต่ต่อยหนักเนาะปู่เนาะ
เป็นคนบ่ค่อยปากปานใด
โชคดีโชคหมานกับพี่น้อง FC ไทยเฮาอยู่ดอกจ้า
เอารับพรนำเด้อบัดนะ
ค่ะเอา
รับพรนำบ่
เท่านี้แม่นบ่ปู่
มีเท่านี้เขารู้
เท่านี้อีหลี
เท่านี้เว้าไปหลายบ่หลายบ่ได้เพราะว่ามันสิผิดหยังผิดศีลผิดธรรมเจ้าของ
เอาเท่านี้อีหลีล่ะพี่น้องแข็งๆเลยเนาะ
เอารับพรนำก่อนเด้อ
จ้าปู่ ขออนุญาตถามอีกนิดนึงเจ้าค่ะ เด่นตัวใดบ่ปู่มักตัวใดบ่
บ่ ตัวเดียวเขารู้ไหม
บ่
นักเบาก็แล้วไป
บ่ขาน้อยตัดออกมาแล้วนี่แหม่
เบา เด่นติ
จ้า
คันสองตัว
ค่ะคัน2ตัว
เด่นหน้า 21
21
21
21
21
ชัดเจนแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
ค่ะ
21
ตามหาจนเจอแล้วปู่
เอารับพรนำเด้อบ่คุยไปหลายละ
พอแล้วบาดนี้ จ้ะ
ครับ
เพราะว่าตามภูมิ
บ่เว้าหลายแล้วเนาะปู่เนาะ
ครับ
ขอสุขภาพพละจงแข็งแรงอายุขายยืนยาวนานร่ำรวยเงินทองไหลโยมนะเงินไหลมาทองไหลมา โรคาพยาธิไหลออก <coughs> ให้พบแต่สุขสลามให้ได้มาเฮ็ดนี่ บ่งนั่งอยู่นี่ล่ะให้มันแล้ว
ครับ
ค่ะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเงินไหลมาทองไหลมาเด้อเจ้าปู่เจ้าจีนเจ้าสถานเจ้าพุ่มเจ้าปีเจ้าไห้เจ้าหน้า
ตัดตัด
อันนี้แค่นี้
สาธ
สาธุ
จะเริ่มเรียอะไรแค่นี้ล่ะ
ุ เอานิมนต์ปู่
ค่ะเอา
แค่นี้ล่ะแค่นี้
ครับผม
ปู่เพิ่นก็เว้าน้อยหน่อยต้อยนัก
เว้าน้อยพูดน้อยต่อยหนัก
21 ตัวนัก 21 21ตัว
ค่ะ
ครับผม
นักตัวนัก
21 21เนาะปู่
ครับเอาบานนี้เอาตัวเลขไปพิงมาคุณ
ปู่ เอาบาดนี้คันออกตัวนี้สิไปหาปู่ไสน้อ
บ้านนี้บ้าน
ใกล้ๆนี่
ย่าง
ใกล้ๆนี่บ่ปู่
บ้านย่างเพราะว่าสิได้
โอ้จ้ะ
<laughs> เบิ่งตัวเลขมานี่พี่น้อง
อยู่นี่เพราะว่า สิได้จับรถฐานเพิ่นนะ
ค่ะ
ละ
จ้ะเอาพี่น้องบาทนี่
<laughs> เอาไปเลย
เบิ่งตัวเลขบาท อุ๊ยอุ๊ยบุ วานสิลม ชัดบ่จ้าสัญญาณเป็นจั่งใดน้ออุ้ย ล้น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 
เดี๋ยวเด้อพี่น้องใจเย็นๆใช้ละตัวเลข
จังวะเอาเดี๋ยวขอยับมาอีกเอา มันมืดมันมืดจ้ะมันมืด
พอดีแล้วบ่มืด มันสิบ่เหลี่ยม หลวงพ่อน้อยบ่
หลวงพ่อน้อย
ปู่น้อยเรียกปู่น้อย
ก็คือเป็นตัวเลขที่ปู่เพิ่นนั่งสมาธิ สื่อขออยู่ภูมิ วัดพระอาจารย์หมูเนาะ ก็ซึ่งเพิ่นจะเป็นงานจ้าพี่น้องมื้ออื่นนี่เพิ่นจะมีงาน เพิ่นก็เลยมาซอยทางพระอาจารย์หมูนี่ละ ก็เลยมานอนอยู่คืนหนึ่งคืนนี้เป็นคืนที่สอง นั่งคืนแรกเลขนั่งสมาธิ แล้วก็บ่ได้เว้าหลายดอก มีแต่ว่า021เท่านั้นแม่นบ่เฮฮา
มาฮอดบ่พูดว่าทำเพลงแล้ว
บ่พูดพร่ำทำเพลง021ไปเลยว่าซั่น อ่ะมักบ่จ้าพี่น้อง อันเคยเข้า3ตัวไหมติ ก็เพิ่งเห็นเพิ่นงวดแรกคือกันจ้ะก็บ่รู้ว่าเพิ่นเข้าหรือบ่เข้าแต่ว่าเพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่า2งวดแล้วจ้ะที่บอกถูกมา งวดนี้งวดที่3ว่าซั่น เอาบาดได้ยินฮอดหูเฮา สิเป็นจั่งใดพี่น้องพิจารณาเอา ถ้าสิถามว่า เคยเข้าบ่
เฮาก็บ่ได้ถามไปเลิกปานนั้นเนาะเพราะว่าเราก็พ้อกัน
แม่นจ้ะ ฮ้องก็เห็นเล่างวดแรกจ้ะงวดแรก เพราะว่าเป็นหยังคือฮู้จักคือเห็นเล่าติพระอาจารย์หมูเล่าเว้าสู่ฟัง ว่ามีหลวงพ่อผู้หนึ่งเพิ่นธุดงค์มาจำวัดจำพรรษาอยู่เลาะใกล้ๆนี่ล่ะจ้าพี่น้อง บัดนี้เพิ่นไปกิจนิมนต์ทางหนองคายกับพระอาจารย์หมูเพิ่นไปบอกเลขทางหนองคายว่าซั่น79งวดที่ผ่านมาเนาะ ถูกหมดบ้านหมดวัดว่าซั่นทั้งบนทั้งล่าง
998
ทั้ง79ทั้ง98นี่ล่ะจ้าพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่ง งวดแรก สิแหกหมานบ่ บาดเฮาได้ยินสิเป็นจังใด
เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ สั้นๆเนาะ
จ้า สั้นๆ
บ่เห็นเลยบัดนี้ของข้อย
ตามนี้นะครับผม
สั้นๆมืดแล้วบ่มืดบ่
กล้องก็มืด
มืดมืดจ้าพี่น้อง ตามครับเนาะอ่ะตามล่องเบิงตามล่องเบิงจ้างวดแรกค่ะ ปู่เล่าก็บ่เว้าหลายบ่โม้บ่คุยบ่โอ้บ่อวดจ้าเว้าน้อยๆเล่าก็ได้ ให้เลขแล้วก็ไปเลยฮอดบ่ได้ถามอิหยังยากพอตั้งกล้องเสร็จ021ทันทีเลยแม่จ้า
หาดลาดเลยเอาตามนี้นะครับพี่น้อง
<laughs> บอกแล้ว
FC
บอกแล้วก็ไปเลย